ผมขอขอบคุณในพลังของคนสวนดอกนะครับของคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลสวนดอกของเรานะครับ ที่มีกิจกรรมดีๆของวันนี้ก็คือการฉีดวัคซีนให้พระภิกษุสงฆ์ในจังหวัดเชียงใหม่ อย่างที่เราทราบนะฮะว่าวันนี้คงเป็นกิจกรรมที่เป็นความร่วมมือระหว่างสำนักพุทธกับคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เราในการฉีดวัคซีนให้พระสงฆ์ในจังหวัดเชียงใหม่ทุกรูปนะฮะที่มีความประสงค์จะได้รับวัคซีนนะครับ ก็คงเป็นโควต้าของสำนักพุทธจังหวัดเชียงใหม่ที่นำวัคซีนมาฉีดให้พระสงฆ์โดยเฉพาะ ด้วยเหตุผลเนื่องจากว่าญาติโยมไปพบพระภิกษุสงฆ์จำนวนมาก ถือว่าพระภิกษุสงฆ์เป็นกลุ่มเสี่ยง ที่มีโอกาสได้รับเชื้อโควิด สิบเก้า เช่นเดียวกัน วันนี้คณะแพทยศาสตร์เรารวมพลังอีกครั้งนะครับ ร่วมกับสำนักพุทธทำการฉีดวัคซีน ก็คงจะเป็นส่วนหนึ่งในกิจกรรมที่สำคัญสำหรับการดูแลพระภิกษุสงฆ์ในภาวะวิกฤตของโควิด สิบเก้า นะครับ
ขอเจริญพร ท่านคณบดีคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่เจริญพรท่านหมอ อาตมาภาพมาเห็นแล้วดีใจ ว่าพระสงฆ์สามเณร ตื่นตัวให้ความร่วมมือ ในการที่จะป้องกันโรคภัยไข้เจ็บ โดยเฉพาะโรคโควิดได้เกิดขึ้นกับสังคมของพระ ถ้าได้รับความร่วมมืออย่างนี้ทั่วๆกันแล้วก็ ความปลอดภัยจะเกิดขึ้นกับสังคม
ก็ขอ อนุโมทนาและก็ชื่นชมในกิจกรรมนี้ ที่ทางคณะแพทย์ได้จัด และได้ดูแลพระภิกษุสามเณร ตั้งแต่อายุเกิน สิบแปด ขึ้นไป
ครับ
โดยเฉพาะ มากันกันตั้งแต่เช้า อำเภอเมืองเป็นอำเภอแรก ที่ได้รับการดูแลเป็นอย่างดีแล้วก็พระภิกษุสามเณรที่ได้มา รับการฉีดวัคซีนก็มีความพึงพอใจมากแล้วก็ได้รับความสะดวกสบาย ได้รับการดูแลเป็นอย่างดี ถึงแม้บางรูปอาจจะ ไม่เคยฉีดเกรงกลัวแต่ก็ พอเห็น คณะแพทย์ ทั้งหลายแล้วก็ได้ดูแลกันและพระภิกษุสามเณรก็ อยู่ในความเรียบร้อย เป็นไปด้วยความเรียบร้อยก็ต้องขออนุโมทนาชื่นชมในกิจกรรมนี้เป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มองเห็น ความสำคัญของบุคลากรทางพระพุทธศาสนา ที่จะได้เป็นกำลัง ของศาสนาต่อไป
ระยะที่ผ่านมาพร้อมทั้งเวลานี้และในอนาคต ถ้าหากการป้องกัน โควิด ยัง ยังไม่เข้มแข็ง โดยเฉพาะถ้า ประชาชน รวมทั้งพระสงฆ์สามเณร ยังไม่ได้รับการ ป้องกันโดยการฉีดวัคซีน การระบาดก็ยังมีอยู่ เพราะว่าพระสงฆ์ จะต้องติดต่อประสานงานกับประชาชน เพราะฉะนั้นเมื่อได้รับการฉีดวัคซีนเนี่ย ก็จะมีภูมิคุ้มกันในการป้องกัน ก็จะทำให้ โรคนี้ไม่สามารถที่จะเข้ามาในตัวของเราได้ และคณะสงฆ์ก็ต้องเป็นตัวอย่างให้แก่ประชาชน เพราะฉะนั้นเมื่อมามาฉีดแล้วได้รับมีภูมิคุ้มกันที่เข้มแข็ง และก็รักษาระเบียบวินัยตามที่ทางสาธารณสุขแนะนำไว้นะก็จะเป็นการช่วย ช่วยประเทศชาติบ้านเมืองอย่างหนึ่ง
ครับ
ในการที่จะขจัดปัญหาโรคโควิดระบาดนี้ให้เบาบางและก็หมดไปในที่สุด อาตมาในนามของเจ้าคณะจังหวัด ขอ ขออนุโมทนาในนามของคณะสงฆ์ทั้งปวงรู้สึก ดีใจ <laughs> ดีใจและก็ภูมิใจอย่างยิ่งที่ที่ได้รับการอุปถัมภ์จาก จากคณะแพทยศาสตร์ทางโรงพยาบาล มหาราชนครเชียงใหม่ และขอประชาสัมพันธ์ให้กับพระภิกษุสงฆ์ของเราว่าการฉีดครั้งนี้ปลอดภัยสะอาด แล้วก็เป็นระเบียบแล้วก็เราได้รับความอุปถัมภ์อย่าง อย่างอย่างดียิ่ง ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจ
ต้องขอขอบคุณบุคลากรของพวกเราทุกคนความรวมพลังของทุกฝ่ายนะฮะทำให้กิจกรรมวันนี้เกิดขึ้นนะครับขออนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านด้วยนะครับก็ขอบคุณครับ